ตาวิวฮอวิ มันมือมันโอชูอ่ะ
โอชูมาเกล
โอชูมาเกล เอาไว้ตนียามามีแควนเนาะ คนนั้นเลยแพ้โอตันเราแพ้ดีเราพาโดตันนียคนนี้คุณเธอเลยว่าพอได้ตัวเนี่ยผมก็มีแควนแล้ว ไม่ได้เอาไว้เสือว่าเนาะ
ข้าวผัดข้าวผัด
ข้าวผัดเนาะ โคทาก็หล่อนะครับวันนี้นะครับเช้าวันนี้เราก็จะกินข้าวผัดนะครับ ผัดแบบ ธรรมดาแบบชิลๆเลยนะครับตาม
ง่ายๆครับ
ง่ายๆครับผมตาม ภาษาของเรา อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนาะ คือ ก็ไม่มีผัดอะไรเนาะเราก็ผัดข้าวแบบธรรมดาเนาะ ใส่กระเทียมนิด หน่อยๆนะครับ นี่นะครับข้าวผัดก็รอนะครับ ข้าวผัดข้าวคนนี้นะครับอยู่บ้านกุยเลตอนะครับ มีสาวๆครับที่ชอบก็จีบได้นะครับ เธอจะบอกว่าจะสดอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าสดจริงเปล่าไม่รู้
เราใส่ซอสเนาะ
ใส่ซอสหน่อยๆนะครับ
เพื่อปรุงหม้อ หน่อยๆนะครับ
จะได้หวานๆครับ
แล้วก็น้ำมันหอยหน่อยๆนะครับ รสชาติดีขึ้นอร่อยขึ้น <laughs>
วันนี้เราข้าวผัดนะครับแล้วก็กับข้าวคือเราจะผัดอะไรนะ
ผัด ผักนะครับ <laughs> ผักกับมาม่าครับ
ผักกะลาแล้วก็ใส่มาม่าใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
โอ้วันนี้คงจะอร่อยนะครับกินผัด ใส่น้ำมันนะครับแล้วก็จะ
ใส่เทียมนะครับ
ใส่กระเทียม
คนในมัวเจนเนาะ
เราให้มีกลิ่นหอมหอมสักหน่อยนะ แล้วค่อยใส่ผัก ใส่หอมแดงด้วยนะครับ มีทั้งหอมแดงนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับ เพื่อที่จะได้หอมๆนะครับ ทีนี้เราจะใส่กำลังแล้วนะครับวันนี้ผัดกะหล่ำนะครับใส่มันม่านะครับ กับข้าวมื้อนี้อร่อยแน่นอนครับ เพราะว่า กับข้าวก็หอมดีนะครับ วันนี้นะครับ ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ ซีอิ๊วนะครับ แล้วก็คนทานก็รอนะครับ รับรองนะครับกับข้าวมื้อนี้อร่อยแน่นอนครับ นี่นะ
น้ำมันหอยนะ
ปรุงแล้วนะครับ ทีนี้ ใส่น้ำมันหอยครับ นี่ครับ
เดี๋ยว
แล้วก็ใส่ผงชูรสด้วยนะครับ วันนี้ครับ
รส การหลุดไหม หอมไหมครับ
กลิ่นหอมมากเลยนะครับ ทีนี้ ยังไงเดี๋ยวจะชิมให้ดู ครับถ้าเสร็จเมื่อไรเดี๋ยวจะชิมให้ดู รับรองอร่อยแน่นอนครับ วันนี้เรามาอยู่3คนนะครับแล้วก็เกียร์แบบประหยัดนะครับ กะหล่ำ ครึ่งลูกนะครับมาม่า2ห่อนะครับ
หลายที่เลยมา
เอาครับปรุงมาม่าลงด้วยนะครับ ทีนี้อร่อยแน่นอนครับ ครับอันนี้คือผัดมาม่านะครับใส่กะหล่ำนะครับใส่มาม่านะครับผัดกะหล่ำ อันนี้คือน้ำพริกนะครับ
น้ำพริกลัก
ก็ส่วนอันนี้นะครับคือแกงนะครับ นี่ครับ
มันมีที่เยอะ
วันนี้เราอยู่กันแค่3คนนะครับ เราทำกับข้าวมาแค่นี้นะครับ ให้ดูนะครับ สุดยอดมากเลยครับอร่อยมาก
<laughs> แกงอะไรครับ
เดี๋ยว อันนี้คือแกง เนื้อไก่ครับ
แกงเนื้อไก่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหอร่อยมากครับคุณผู้ชม
<laughs>
สุดยอดเลยครับ
อ๋อ ใช้ได้ใช่ไหมครับ <laughs>
ใช้ได้ครับผมฝีมือ โคทำอร่อยมากเลยครับ
อืม
โคทำก็ทับรอนะครับ กับข้าวก็อร่อยครับ เนี่ย
<laughs> อืม
สุดยอดครับวันนี้อร่อยมาก ครับก็ ทำอย่างนี้เนาะ เราไปดูกันใน ดูครับตอนต่อไปนะครับเสร็จจากทานข้าวเสร็จแล้วเราจะไปดู ทีนี้ฮะนะครับอันนี้นะครับคือเอกสารนะครับที่เราจะต้อง ไป ไว้ที่ด่านนะครับวันนี้เราจะมาอยู่ที่ด่าน ที่เดลอพันโดกันนะครับ วันนี้เราเข้าเวรครับ วันนี้เราจะอยู่ที่นี่แหละนะครับที่หน้าเป้าตัวนี้นะครับหน้าด่านนะครับ นี่ครับคือด่าน เข้าน้ำตกเพชรโกนะครับ จุดโลทะเบียนนะครับที่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับคือจุด โลทะเบียนนะครับที่เราจะต้องอยู่วันนี้นะครับ นี่คือ ทางเข้าน้ำตกนะครับนี่ เราเข้าตรงป้ายนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ป้ายนะครับ รูปน้ำตก อันนี้นะครับคือระยะทางนะครับจาก แคมป์นะครับไปน้ำตกหรือดอยสามหมื่นนะครับ ใช้เวลา1 ชั่วโมงนะครับอันนี้จาก แคมป์นะครับมาถือด่านตรวจนะครับ45 นาทีนะครับ ใช้เวลานะครับ นี่คือจาก ด่านนะครับถือถนนใหญ่ที่เราเดินจาก โลจารถนะครับ1 ชั่วโมงนะครับในการเดิน อันนี้คือภาพทั้งหมดที่นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวครับทั้งลูกหาบนะครับ นี่ครับ มัน ถ้าใครอยากจะมานะครับก็มาได้นะครับในช่วงนี้นะครับเปิดเอทันกาแล้วนะครับ เราไปดูน้องคนนี้นะครับเธอ เตรียมเอกสารนะครับที่ พี่น้องหรือว่า นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวนะครับ มันก็จะมี2ชุดนะครับ คืออันนี้คือจะเป็นนักท่องเที่ยว เข้ามานะครับแต่คน ที่มาไกลนะครับ มาต่างถิ่นนะครับแต่ถ้าคนในพื้นที่เขาจะใช้ อันนี้นะครับ เพื่อเป็นการบันทึกว่า แต่ละปีนะครับ มี คนที่เข้ามาดูน้ำตกเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับ ครับ อันนี้คือหน้าที่ของคณะกรรมการนะครับ ที่มาอยู่ด่านนะครับ คือเรามาอยู่คือเราต้อง รักษานะครับทำความสะอาดนะเพื่อที่ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วดูว่า พื้นที่ตรงนี้ครับน่าสนใจครับน่าอยากจะมาเที่ยวนะครับ เยอะๆนะครับ คือถ้าเราอยู่แล้วไม่ดูแลนะครับ ไม่รักษานะครับ ไม่ทำความสะอาดนะครับ มันก็จะไม่น่ามาเที่ยวนะครับ มันก็จะมีสกปรกนะมีขยะ ครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับเข้าเวรแล้วก็ทำหน้าที่ตัวนั่งเป้านะครับ ตัวที่เรามาเข้าเวรที่ด่าน พาเดลอพาโดนะฮะแล้วก็คงจะ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ